มันคือหยังครับ
พอเก็น
โอเค
เอาไว้บ่
เดี๋ยวฟังครับ สาม สอง สาม โอ้ย เป็นกูเป็นกู
พอแล้วพอแล้วพอแล้วป๊อกป๊อกป๊อก
อู้โทรศัพท์เกับตกครับ
ดำดำกล่องแตกนะ
ดูเก่งมาก มันเก่งจริง เก่งมากมากระวังแข้งตานะครับ ระวังแข้งตา ต่อไปตาผม
ตาไอ้เมีย ลากคิ้ว
<laughs> Sorry sorry
นี่ครับนี่เครื่องบิน เครื่องบินบักงามนี่
เครื่องบิน
3584
มันไม่เห็นครับ
ใหญ่บินน้ำบาลาลม
ไปบีบคอมัน เหมือนที่มึงทำกู ไปทำกับมันที่เหมือนมึงทำกู
อ่ะออกเด้อ
คุณดรสรยุทธ์
ปาบ เรียกมาลูกกิ่ง
ถ่าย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  ของข้าหมอม ยำกระหม่อม เห็นนี่ไหมครับ ยำกระหม่อม รอยเท้าจัด
ตอนนี้สปริงเขาอย่างแน่เลยครับ
สินค้าเด้งแรงนะครับ
ถ่ายไป
ถ่ายแล้วครับกำลังถ่ายครับ
นี่ครับปินมาลงกับกู
สินค้ามันเด้งแรงอยู่นะ
เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดูคุณถ่ายไกลๆนี่ครับ
สาม สอง สาม วู้ โอ้โห เกือบจะหล่ออยู่แล้วไอ้เวม
เอาไหม ว่าทางนี้
เกือบจะหล่ออยู่แล้วไอ้แบม มาต่อไปตาผม
ไม่ให้ พอแล้วครับ
รอคุณสรยุทธ์เก็บก่อน นี่มาดูหูหมาของผม นี่คือหมาผมชื่ออีดำ โคตรสยา
ไอ้ตั้มยุ่น
ริษยาสัตว์
เอ้ย
ริษยา สัตว์ เขาบอกว่ากล้องจะถ่ายถึงจุดที่เราไม่ถึงนะครับ เรามาถ่ายหูคุณสรยุทธ์ครับ
ผมหูผมมี ไอ้เนี่ยดึงอะไรไอ้พวกเนี้ย
ถึงก็ถึงครับ
ใจแค่ตัวเดียว
ดำดำ อีดำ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 
เอาแล้วเอาแล้ว เลย
ขามัน
ยับขามัน
เหยียบเหยียบเหยียบอ้า
อ๋อคือว่า
เหยียบเหยียบแล้วก็บิด
บ่เอาเลย ไอ้สั้น
อย่าเห็นนะอย่าเห็นมันฉีเด้งออกเด้งสปริงเด้งไง
เออเนาะลืม นี่ครับก่อน
ปล่อยมันไปครับ
รถ ระเบิด
ครับ
ไปเรียกคือเถอะวะ เก็บมาขาได้แล้วตอนนั้น มาเวียไป
แป๊บนึงครับ ตาผมไม่ใช่เหรอ
เกือบเป๊ะ แต่ลมครับ แต่ลม
ตาผมครับ
แต่ลมครับ แต่ลม ดูเขาไว้นะครับ เขาอยากโชว์พาวครับ เนี่ยครับ กระบองไม้ไผ่
ผมลืมปล่อยครับ
เดี๋ยวตัดคลิป